อย่างที่ประเทศอินเดีย
ค่ะ
ก็ยังมีเรื่องของภัยแล้งด้วย แล้วก็น้ำขาดแคลน แล้วก็ถือว่าวิกฤตในรอบหลายปีด้วยนะคะล่าสุดนี้นะคะต้องทำให้เจ้าหน้าที่ค่ะต้องไปวางกำลังเพื่อป้องกันการขโมยน้ำในเขื่อนค่ะหลังจากชาวบ้านไม่สามารถหาน้ำเพื่อใช้อุปโภคบริโภคได้ทางการรัฐมัธยประเทศทางตอนกลางของอินเดียต้องวางกำลังเจ้าหน้าที่ติดอาวุธคอยดูแลเขื่อนบาริกันเพื่อสร้างหลักประกันว่าจะมีน้ำในเขื่อนเหลือใช้เพียงพอหลังจากเกษตรกรผู้สิ้นหวังจากรัฐใกล้เคียงพยายามเข้ามาขโมยน้ำในเขื่อนอยู่เสมออินเดียกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตน้ำที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปีเมื่อรัฐบาลประกาศว่าประชาชนราวๆ330 ล้านคนหรือ1 ใน 4 ของประชากรทั้งประเทศต้องเผชิญกับภาวะภัยแล้งเนื่องจากฝนไม่ตกต้องตามฤดูในช่วงของฤดูมรสุม2 ปีหลังที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเขื่อนบาริกันคนหนึ่งนะคะเล่าให้ฟังว่าพื้นที่ในอำเภอพิคำการที่ตั้งของเขื่อนดังกล่าวมีค่ายิ่งกว่าทองคำซะอีก
ค่ะ
เพราะว่าต้องดูแลน้ำในเขื่อนนะคะให้มีอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีประชาชนนะคะเข้าไปขโมยน้ำในเขื่อนด้วยค่ะทำให้การดูแลรักษาเนี่ยต้องอย่างเข้มงวดมากขึ้นแล้วก็มีการประกาศด้วยนะคะว่าน้ำในเขื่อนบาริกันเนี่ยจะมีใช้ได้อีกเพียงแค่1 เดือนเท่านั้นรัฐนี้มีอ่างเก็บน้ำใช้ประมาณ4 แห่งแต่ว่าน้ำก็เหือดแห้งไปทั้งหมดทำให้ประชาชนกว่า1 ล้านคนขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคทางการเองก็ต้องจัดรถบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายให้ด้วยค่ะตอนนี้ประชาชนนะคะเกือบ 100,000 คนในอำเภอที่กำการได้มีการใช้น้ำประปาแค่เพียง2 ชั่วโมงในทุกๆ4 วันโอ้โหเรียกว่าขาดแคลนและยิ่งไม่เพียงพอใช้ด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
ทำให้เทศบาลเนี่ยต้องสั่งขุดบ่อบาดาลเพิ่มเติมแต่ก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีค่ะเพราะว่าระดับน้ำในดินอยู่ลึกลงไปมากกว่า100 ฟุตซึ่งเป็นผลมาจากช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมามีฝนตกไม่ถึงครึ่งหนึ่งของค่าเฉลี่ยแล้วก็สถานการณ์ภัยแล้งที่รุนแรงก็บีบให้เกษตรกรจำนวนมากต้องอพยพไปขายแรงงานในเมืองเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเช่นเดียวกับที่นครมุมไบนะคะปกติจะมีแรงงานจากชนบทหลั่งไหลเข้ามาทำงานก่อสร้างในช่วงเดือนมกราคมหรือว่ากุมภาพันธ์แต่ว่าพอเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนที่ผ่านมายังมีแรงงานที่หนีภัยแล้งจากชนบทอพยพเข้าไปหางานทำกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็น่าเป็นห่วงมากนะคะภาวะภัยแล้งที่อินเดียในขณะนี้
ใช่ค่ะ